สวัสดีทุกท่านพบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ประจำวัน สวัสดีทุกคนครับวันนี้ครับวันพฤหัสนะฮะที่30มีนาคมพุทธศักราช2566แหมก็สิ้นเดือนแล้วนะครับสิ้นเดือนมีนาแล้วนะครับเวลาก็ค่อนข้างจะเร็วนะครับก็ขออนุญาตเรียนแจ้งทุกท่านก่อนว่าพักหลังๆที่ตัวผมเองเนี่ยบางครั้งไม่ได้มาลงข่าวหรืออะไรกราบขออภัยด้วยเนื่องจาก 1ข่าวมันน้อยด้วยไม่ค่อยมีประเด็นอะไรน่าสนใจ 2ผมเองนะครับติดเรื่องของมีสอบมีทำงาน final ของที่มหาลัยอะไรก็ อาจจะไม่ได้ลงคลิปถี่ช่วงนี้ก็ขออภัยทุกท่านด้วยที่ทำให้รอนะครับแต่วันนี้กลับมาแล้วครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันมีหลากหลายประเด็นที่มาพูดคุยกันในวันนี้เหมือนกันนะครับ ยังไงก็ฝากทุกท่านนะสำหรับการกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยได้ว่าทุกท่านรู้สึกอย่างไรนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปกันที่ประเด็นแรกกันหน่อยทุกคน เป็นเรื่องที่ทุกคนน่าจะสนใจนั่นก็คือ สนามใหม่ของ King Power Stadium นะครับฝั่ง East Stand ที่จะทำใหม่เขามีอัปเดตมาเพิ่มเติมมาเดี๋ยวเอามาให้ดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับแน่นอนครับเป็นโปรเจกต์ระยะยาวตั้งแต่ในยุคของคุณวิชัยแล้วนะครับกับการที่King Power Stadium เนี่ย จะมีการเพิ่มอัฒจันทร์นะครับแล้วก็สร้าง Facility รอบๆสนามโรงแรมอะไรต่างๆนะครับ พื้นที่ต่างๆใน รอบๆสนามนะครับซึ่ง เขามีอัปเดตมาเพิ่มเติมว่าตอนนี้เนี่ย สภาเมืองเนี่ย ได้มีการแบบ เหมือนกับว่าพูดถึงใน กฎข้อบังคับ106นะครับว่าจะสร้างสนาม King Power Stadium และตอนนี้เนี่ยขั้นตอนการพูดคุยกับชุมชนเนี่ย Green Light Project แล้วหมายถึงอะไรโอเคไฟเขียวที่จะทำแล้วนะครับแต่ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าสโมสร รวมถึงสภาเมืองเนี่ย ยังไม่แน่ใจว่าจะเสร็จ เมื่อไหร่คือยังไม่มีแบบสเกจโดที่ชัดเจนว่าจะเสร็จวันไหนนะครับแต่เขาว่ากันว่า เร็วสุดเนี่ยอันนี้คือเร็วสุดก่อนนะ อย่างน้อยเนี่ย at least เนี่ย August 25 สิงหาคมปี 2025 สำหรับสนามใหม่แล้วก็ Facility ใหม่ต่างๆ รอบๆ King Power Stadium นะครับ เร็วสุดคือสิงหาคม 2025 แต่อาจจะขยายเวลาออกไปก็ได้ ถ้าเริ่มสร้างช้าหรือว่าอะไร หรือยังหลายๆ อย่างยังไม่ลงตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอาอัปเดตมาฝากกับทุกคนกันว่า ตอนนี้เนี่ยสภาเมืองชุมชนในต่างๆ ไฟเขียวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ที่ข่าวเขารายงานมา ก็เดี๋ยวเรารอดูติดตามกันต่อว่าจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับสนาม King Power Stadium นะครับ เราไปต่อที่อีกหนึ่งประเด็นนะครับ ประเด็นเรื่องของเจมส์แมดดิสันครับทุกคนนะเจมส์แมดดิสันนะ คือมันมีทางด้านของแมตต์ไพเพอร์ครับ อดีตกองหน้าของเลสเตอร์ซิตี้เขาได้ออกมาพูดถึง 2 ปัจจัยครับที่อาจจะทำให้เจมส์แมดดิสันราคาตกในช่วงซัมเมอร์ ถ้าเลสเตอร์ซิตี้ตัดสินใจจะขายแมดดิสันออกไป มีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แน่นอนแมตต์ไพเพอร์ได้พูดถึงเจมส์แมดดิสันครับว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากๆ Joy to watch ก็คือแบบสนุกเวลาได้ดูเขาเล่นนะครับ มันเจ็บปวดผมนะครับ ที่จะต้อง fund for the rebuild ก็คือแบบว่าเอาเงินเข้ามาสโมสรเพื่อ rebuild สโมสรใหม่กับการที่ต้องขายแมดดิสันไป It's pain me ก็คือแบบมันเจ็บปวดผมมากนะครับแมดดิสันทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากทั้งในพรีเมียร์ลีกรวมถึงในทีมชาติอังกฤษที่ผ่านมานะครับ ได้ลงเล่นไป 85 นาทีนะครับ กับนัดที่ทรีไลออนเนี่ยชนะยูเครน 2-0 นะครับแมดดิสันครับเขายิงไปทั้งหมด 42 ประตูกับ 30 แอสซิสต์ในตลอด 5 เกือบ 5 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ย้ายมาเลสเตอร์ซิตี้จากนอริชซิตี้ในปี 2018 นะครับ และเขาก็ได้ติดทีมชาติเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มิดฟิลด์วัย 26 ปีครับ แมตต์ไพเพอร์ยังบอกอีกว่าเขาเนี่ยคือผู้เล่นคนสำคัญและ best player ผู้เล่นที่ดีที่สุดของสโมสร และเขาบอกว่า first สิ่งแรกเลยที่ทำให้แมดดิสันอาจจะ price down ก็คือแบบว่าราคาตก record injury คืออะไร อาการบาดเจ็บของเจมส์แมดดิสันครับ ที่แมดดิสันเนี่ยหลายๆคนก็น่าจะทราบว่ามีอาการบาดเจ็บเยอะ บาดเจ็บแบบ บางครั้งก็หายไปอะไรเงี้ยนะครับ นั่นทำให้อาจจะเป็นหนึ่งใน factor หรือปัจจัยที่ทำให้ราคาตกสำหรับเจมส์แมดดิสัน ประเด็นที่ 2 แน่นอนกับเรื่องของการสัญญาของนักเตะนะครับ เพราะแมดดิสันเนี่ยก็ยังไม่ได้มีท่าทีว่าจะต่อสัญญาหรืออะไรนะครับ และสัญญาเหลือเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งแมตต์ไพเพอร์เนี่ยเขาก็พูดทัศนะของเขาแล้วกันนะ I think he could stay ก็คือแบบว่าถ้ามันราคาตกอย่างเงี้ยให้เขาอยู่ดีกว่านะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นมุมมองของแมตต์ไพเพอร์นะ ซึ่งเขายังพูดเพิ่มเติมประโยคสุดท้ายอีกว่า เหลือสัญญาอีกปีเดียวอย่างมากแบบเอามากสุดเลย maximum เลยคือ 60 ล้านปอนด์ที่จะขายเจมส์แมดดิสันออกไปในซัมเมอร์นี้ครับ นี่ก็เป็นข่าวเลสเตอร์ซิตี้มา 2 ข่าวแล้ว เราไปต่อที่อีกประเด็นหนึ่งแล้วกัน ประเด็นของแบรนดอน ร็อดเจอร์ออกมาพูดถึงการหนีตกชั้นนะครับ เขาบอกว่าแน่นอนนะครับเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยโอเคช่วงนี้อยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะแย่นะครับ เขาบอกว่าเป็นการ worst start season ก็คือเป็นการเริ่มต้นซีซั่นที่ห่วยแตกที่สุด since ตั้งแต่ปี 1983 1984 นะครับ คือไม่ใช่เฉพาะในพรีเมียร์ลีกนะ นับการเริ่มต้นฤดูกาลปีนี้ที่ 7 เกมแรกอ่ะแพ้ 6 เสมอ 1อ่ะสำหรับการเริ่มต้นของเบรนดอน ร็อดเจอร์นะครับ เขาบอกว่าแน่นอนนะครับ แต่เบรนดอน ร็อดเจอร์เองเขามีความแบบ confident group of the player หมายถึงอะไร มีความเชื่อมั่นในนักเตะของเขาว่าเขาเนี่ยนักเตะเขาเนี่ยจะพาทีมเนี่ยรอดตกชั้นได้ร็อดเจอร์บอกว่าบางครั้งฟุตบอลมันก็ไม่ได้perfect ตลอดนะครับ ที่เราจะเป็น top of the table นะครับ เราต้องทำงานหนักตลอดเวลานะครับ แต่สิ่งสำคัญเลยนะครับ เราต้องผมเนี่ยต้อง coaching ให้เคลียร์ก็คือแบบต้องสอนเขาให้เคลียร์นะครับ ว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะมีถ้วยได้ แล้วทำไมเขาจะหนีตกชั้นไม่ได้อะไรประมาณนี้นี่คือสิ่งที่เบรนดอน ร็อดเจอร์พูดนะเนี่ยอะไรเนี่ย It's great able to win title and trophy all of that นะครับ but it's a different type challenge ก็คือแบบว่ามันเป็นความท้าทายที่ต่างกันกับการได้แชมป์กับการหนีตกชั้นนะครับ แน่นอน 40 คะแนนมันคือเป็น magical number คือเป็นเลขที่ผมเนี่ยหรือพวกเราเนี่ยต้องการนะครับสำหรับ 40 คะแนนนะครับ เราจะสร้าง story ของพวกเรานะครับ และเราหวังว่าเราจะ stay in the list league ก็คือแบบว่าอยู่ในลีกพรีเมียร์ลีกนี่ให้ได้นะครับสำหรับเบรนดอน ร็อดเจอร์นะครับ we have to fight for it เราจะสู้ไปด้วยกันประมาณนี้คือสิ่งที่เบรนดอน ร็อดเจอร์พูดครับเราไปต่อที่ประเด็นสุดท้ายวันนี้หน่อยนะครับ เรื่องของเวลฟาสทุกคนนะเวลฟาสครับก็ได้ออกมาแบบแสดงแบบความเขาเรียกว่าอะไรดีอะดีใจอะแบบ เพราะว่าทางด้านของเวลฟาสกับทีมชาติเขาทีมชาติเบลเยียมเนอะนะครับ มีการชนะแบบประวัติศาสตร์เลยนะครับ ในวันอังคารที่ผ่านมานะครับ Friendly win over Germany ก็คือชนะเยอรมันที่โคโลน 3-2 นะครับ ได้ประตูจากยานิกคาราสโกโรเมโลลูกากู และเควินเดอบรอยนะครับ วอลฟาสบอกว่ามันเป็นการชนะที่โคตรล้ำค่าเลยนะครับ ตั้งแต่ปีเท่าไหร่รู้ไหมทุกคน 1954 ที่เบลเยียมไม่เคยชนะเยอรมันได้เลย นะครับ ซึ่งวอลฟาสก็บอกว่าแต่ตอนนี้เราทำได้สำหรับผม บางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นแค่แมตช์ซ้อมแต่ โค้ชของเราเนี่ยก็ใส่ความ intensity เข้าไป lot of intensity ก็คือความเข้มข้นของเกม นะครับ ซึ่งแน่นอนสำหรับผมเนี่ย มันค่อนข้างจะ perfect เลยและผมก็ดีใจมากๆมันเป็นชัยชนะที่ล้ำค่าและเรา proud we was ก็คือแบบว่า เราเนี่ย ภูมิใจในประเทศของเราที่เราสามารถทำได้แม้ว่าบางคนจะบอกว่ามันเป็นแค่อุ่นเครื่องก็ตามแต่เราก็ไม่เคยชนะเยอรมันมาตั้งแต่ปี 1954 เลยนี่คือเป็นสิ่งที่ เวลฟาสพูดถึงนะครับซึ่งหลังๆเนี่ยเวลฟาสก็ได้มาเป็นตัวจริงนะครับกับเบลเยียมนี่ก็เป็นทั้งหมดของข่าวเลสเตอร์ซี่วันนี้ครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe และคอมเมนต์มาพูดคุยครับสำหรับวันนี้ตัวเองต้องขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปข่าวเลสเตอร์ประจำวันพฤหัสนี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย